ขวดเพียงแค่
ในรอบปีค่ะกับโปรโมชั่นแพ็คคู่ Advanced Cream ครีมแม่
645 บาทนะคะ โปร Happy New Year ต้อนรับปี
แอฟนะคะปกติแพ็คคู่เนี่ย 4,000 กว่าบาทนะคะ
2025 อันนี้เป็นรอบที่ 2นะ
ตอนนี้ลดเหลือ
แล้วก็เบนดูแลลูกค้าในรายบุคคลนะคะอันไหนถ้ามี
1,290 บาทเท่านั้นค่ะ
ได้เป็นคู่แบบนี้เลยนะครับผมเรียกว่าพิเศษมากๆนะครับ 1ปีมีแค่ครั้งเดียว
โปรโมชั่นของแถมอะไรเพิ่มเบนก็แถมให้นะ อยู่ที่ว่าจะแถมเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ ในรอบนี้เนาะแล้วก็สำหรับที่เบนแนะนำอะค่ะ
แรกที่ใช้นะครับรู้สึก
ก็คือถ้าลูกค้าที่ใช้ Dr.Jill อยู่แล้ว
น้ำ ผมฟูครับพอใช้ไป 7 วันนะครับพวกรอยหมองคล้ำต่างๆขึ้นนะครับ
ปกติลดทั้งปี จะอยู่ที่ 1 ขวดหรือ 1 กระปุกอะ 990 นะคะโปรนี้จะเป็นโปรประหยัดที่สุดแต่เขาผลิตล็อตใหญ่ล็อตเดียวนะ
สำหรับแอร์นะคะพอใช้ไปสักเดือนหนึ่งค่ะรู้สึกว่าริ้วรอยที่
เพราะว่า
ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆเนี่ยก็ดูลดเลือนลงด้วยนะคะ
เดี๋ยวถ้าหมดโปรโมชั่นหรือสินค้าหมดก่อนอะ ราคามันอาจจะมีกับ
ตุนได้ตุนนะคะเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดค่ะ
การปรับเปลี่ยนหรืออาจจะไม่ใช่ราคานี้นะคะ
มีแพ็คคู่ใช่แล้วแอปใช้เต้ยก็ใช้ค่ะนี่เลยค่ะครีม
อันนี้เป็นแจ้งลูกค้าด้วยความห่วงใยที่ลูกค้าเป็นประจำกันนะคะถ้าลูกค้าซื้อคิดว่ารอบที่แล้วซื้อ
ครีมค่ะอ่ะวันนี้เรามาแพ็คคู่เพราะฉะนั้นเราก็เป็นโปรแพ็คคู่นะคะ
เอาไว้ 2แพ็คเนี้ยอยากจะซื้อเพิ่มในรอบนี้อีก 1 แพ็คก็สามารถซื้อได้
พิเศษสุดๆเลย คู่นี้นะคะเพียง 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ
ลูกค้าที่ใช้ Dr.Jill Advanced Serum อยู่แล้วถ้าต้องการ Dr.Jill Advanced ครีมเพิ่มก็สั่งซื้อได้
วิธีวิธีเลือกนะคะ
หรือเป็น Dr.Jill Advanced Serum เพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
รีบซื้อ
เดี๋ยววันนี้เบนจะรับยอดเพิ่มนะ
เซรั่ม
เดี๋ยวจะพูดถึง Jill Soap นะคะโปรที่เบนให้
แบบแพ็คคู่นี่ครับ
1 ก้อนเพียงแค่
โปร จากปกตินี่ครับ 5,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้
180 บาทนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เบนแนะนำเกี่ยวกับฝ้ากระโดยตรงนะอ่ะ
2 ขวดเหลือ 1,290 บาทเท่านั้นโปรนี้ครับต้องบอกเลยครับ
ก็คือปกติถ้าลูกค้าเป็นคนที่ มีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำโดยทั่วไปนะคะ ก็คือ Dr.Jill Advanced Serum เนี่ยนะคะ ก็คือหมดอายุปีเดือน 10 2027 นะคะ อีกยาวนานมากเลยอีกหลายปีมากนะคะ แล้วก็สินค้าทุกตัวปลอดภัยผ่านอย.ไม่ที่แจ้ง Dr.Jill ปีนี้ก็ครบรอบปีที่ 11 แล้วนะ ยาวนานมากเลยโรงงานได้มาตรฐานนะคะ สติกเกอร์กันปลอมเนอะก็อันนี้ของ Dr.Jill Advanced Serum นะคะ ลูกค้าก็จองเพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือ 1 แพ็ค 2 ขวดเพียงแค่ 1,290 บาทจะส่งฟรีตกเฉลี่ยเพียงแค่ 1 ขวด 645 บาทใช่ไหมคะ Dr.Jill Advanced Serum เนี่ยก็คือหรือว่า Dr.Jill Advanced ครีมรุ่นใหม่พัฒนาสูตรเนี่ยก็คือเป็นเซรั่มคุณหมอใช้ได้ทั้งผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวแพ้ง่ายผิวติดสารเซลลูลอยด์คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้ผู้ชายผู้หญิงสามารถใช้ได้นะคะ คนที่ปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยขนาด 30 ml ทั้งคู่นะคะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอน ถ้าลูกค้ามีเซรั่มอยู่แล้วก็แนะนำเป็น Dr.Jill Advanced ครีมเพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นผลงานวิจัยแล้วก็เหมาะคนที่เริ่มอายุ 40 ปีเป็นต้นไป ผิวพรรณเริ่มหย่อนคล้อยคอลลาเจนเริ่มน้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวอ่ะเหมือนเคลือบผิวให้ผิวอิ่มฟู แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวไม่แต่งกลิ่นด้วยนะคะ แล้วก็หมดอายุเดือน 10 ปี 2027 เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จองเพิ่มเติมเนอะ เท่ากับ 1 แพ็ค 2 กระปุกเนี่ยอยู่ที่ 1,290 บาท เช่นเดียวกัน แต่ถ้าลูกค้าต้องการเป็นเซต 2 แพ็ค4ขวดนะคะ อย่างเช่น Dr.Jill Advanced Serum เนี่ยนะคะ 4 ขวดก็อยู่ที่ 2,580 บาท หรือจะเป็น Dr.Jill Advanced Cream นะคะ2แพ็ค4กระปุกก็คือ 2,580 บาท แล้วก็โปรที่เบนแนะนำให้เป็นโปรจับคู่เพราะว่าลูกค้าจะได้ใช้ถึง 2 สูตรร่วมกันนะคะ ถ้า เซตเนี้ยน่าลองที่สุดแล้วก็เหมาะกับการเปิดใจลูกค้านะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะเบนแนะนำแล้วก็เป็นเนื้อครีมจริงแต่ไม่เหนียวเนื้อหนานะ อย่างเนี้ยแพ็คคู่ Dr.Jill Advanced Serum 2บวก Dr.Jill Advanced ครีม2เนี่ยเซตนี้เท่ากับ 4 ชิ้นนะคะก็อยู่ที่ 2,580 บาทจะส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ใช้เซรั่มก่อนแล้วก็ตามด้วยครีม แล้วลูกค้าสามารถจะปรับเปลี่ยนเป็นใช้ Dr.Jill เซรั่มตอนเช้าแล้วก็ใช้ Dr.Jill Advanced ครีมก่อนนอนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใช้ได้ยาวนานมากแล้วก็หมดอายุยาวนานมาก
เรา
แล้วก็ทีเนี้ยคนที่มีปัญหาฝ้าฮอร์โมน ฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะจุดนะคะ ตัวนี้เปรียบเสมือนเหมือนคอนซีลเลอร์เข้าไปทาเฉพาะจุดแล้วทาทั่วหน้าได้จะเน้นเกี่ยวกับความกระจ่างใส ลดเม็ดสีเมลานินแล้วก็มีการดูแล spot นะคะ แล้วก็เป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ทาเฉพาะจุดก็ได้ คนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะนะคะ ก็คือเหมือนใช้Dr.JiLL เซรั่มก่อนแล้วก็ตามด้วย Dr.JiLL Anti Melasma ตัวนี้ก็คือโปร 3 กล่องอยู่ที่ 990 บาทนะคะ มี 3 กล่องนะ ขนาด 15 ml เป็นแนะนำเป็นเซตนี้ก็คุ้มนะคะ คนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำเนาะ
สามารถใช้ตัวนี้ได้ตลอดไป
แล้วก็จิวโซมนะคะ สินค้าทุกตัวปลอดภัยผ่านอย.มีที่จดแจ้งอยู่แล้วไม่ระคายเคืองผิวแล้วก็มีสารสกัดธรรมชาติ 5 ชนิดนะคะ แล้วก็ผิวสะอาดหมดจดนะคะทำให้ผิวกระจ่างใส ลดสิวคุมมัน แล้วก็ล้าง makeup ล้างอะไรได้สะอาดด้วยใช้ได้ทั้งตัวแล้วก็ผิวกายด้วยนะคะ เป็นจัดโปร1ก้อนเพียงแค่ 180 บาท ไม่แนะนำเฉพาะในรอบนี้นะ ลูกค้าจะสั่งเป็น 1 ก้อน 2 ก้อนก็ได้ 2 ก้อน 3 ก้อนก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าสั่งเป็นพ่วงไอ้Dr.JiLL Advanced เซรั่มเนี่ยก็จัดส่งฟรีให้นะคะ
หรืออะไรก็ตามก็คือสามารถ
นะคะ ก็เป็นแนะนำว่าเป็นสินค้าที่เวลาที่เราล้างก็คือขั้นตอนที่1เราการล้างหน้าให้สะอาดก็คือสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ไม่แห้งตึงเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นแนะนำเป็นตัวดังเหมือนกันคือจิวิงนะคะเป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ก็จัดโปร 3 กล่องก็คือ 2 แถม1อ่ะอยู่เพียงแค่ 990 บาทจะส่งฟรีแล้วก็จะมีของแถมเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะ นวัตกรรม double capsule นะคะก็คือจะช่วยเกี่ยวกับฟื้นฟูผิวโดยเฉพาะ เวลาฟื้นฟูผิวว่าลูกค้าได้ทั้งผิวหน้าผิวกายโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใส ผิวนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็เหมาะกับบ้านเราอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยแห้งๆนะคะ ผิวมันจะแห้งกร้านนะ ตัวนี้ทำให้ผิวมันชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสแล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วย แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.มีที่จดแจ้งนะคะ ส่วนของแถมไม่ได้มีสลับเพิ่มเติมไม่ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น fish oil หรือว่าตัวอโรมาเป็น oil ทาผิวนะคะ หรือของมาร์กหน้าหรือว่ากระเป๋า ถุงผ้าของเอสเต้อย่างเงี้ยแถมไม่ให้นะคะ หรือในสอดเขียนคิ้วชีไซโดนะคะกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ